อันนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันปตทสี่แยกเกษมพลสัตหีบนะครับเมื่อเด็กปั๊ม คนหนึ่งนะครับชื่อว่านายอานนท์แดงเกิดเนี่ยกำลังให้บริการเติมน้ำมันก็มีรถนิสสันมาร์ชนี่นะครับนี่นะฮะ นี่มาสีสีทองนี่นะซองทองส้มเนี่ยมาเติมน้ำมันบอกพอมาถึงต่อบอกเต็มถังเด็กปั๊มเขาก็ทำปฏิบัติตาม สิ่งที่เขาได้รับการอบรมมาเขาก็ทวนคำสั่งบอกว่า แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดเต็มถังใช่ไหมครับนะครับเนี่ยฮะเนี่ยพอจอดปั๊บเนี่ย คนขับบอกเต็มถังนะฮะ เต็มถัง
บอกเด็กปั๊มก็ตามปกติ
ตามปกติอ่ะ
อ่า
แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดเต็มถังใช่ไหมครับ คนที่นั่งฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะฮะที่คู่กับคนขับรถเนี่ย ตะโกนบอกว่ามึงจะให้กูเติมดีเซลเหรอ
อ๋อ
นะฮะเด็กก็เติมไปไม่เป็นไรเติมเสร็จปั๊บเต็มถังเอาหัวไปเก็บไปเสียบปั๊บพยายามจะไปเช็ดกระจกด้านหน้าก็เป็นบริการเสริมนะครับคนที่เดิมคนเดิมนะมึงไม่ต้องมาเช็ดของกูแล้วพยายามจะผลักประตูออกมานะฮะผลักประตูกระแทกเด็กปั๊มนะครับแล้วพอออกมาได้เนี่ย
ค่ะ
คือจังหวะนี้ก็ยังมีเพื่อนพยายามดึงอยู่นะฮะดึงไม่ให้ออกมานะฮะ คือเพื่อนก็พยายามจะห้าม
คือคนที่นั่งขับเนี่ยพยายามดึงไว้
พยายามดึงไว้เฮ้ยอย่าออกไปอย่าออกไปนะครับแต่คนนี้ไม่ฟังนะครับแล้วดิ้นหลุดออกมาเนี่ยนะฮะพอดิ้นหลุดออกมาปั๊บเนี่ยเห็นไหมไอ้มือเพื่อนดึงตรงคอไว้เห็นไหมฮะ
อืมอืมพยายามห้ามแล้วล่ะ
พยายามห้ามแล้วล่ะนะ ออกมาปั๊บเนี่ยชักปืนเลยแล้วไล่ยิงเด็กปั๊ม
อ๋อ
สามนัดนะครับ เด็กมันก็วิ่งคุกฝุ่นไปเลยอ่ะหลบลูกปืนไปนะฮะ
คือหายไปแล้ว
คือยิงไปสามนัดแต่ว่าไม่ไม่ไม่โดน
แล้วเด็กปั๊มเป็นยังไงมั่งปลอดภัยใช่ไหม
ไม่โดนปลอดภัยครับหลบทันนะครับวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยอ่ะคลุกฝุ่นไปเลยแล้วก็เพื่อนนี่ก็ออกไปตามจับมาได้นะฮะดูนี่ฮะต่อหน้าคนเยอะด้วยนะแล้วก็วงจรปิดก็จับไปได้ด้วยนะครับ
อือหือ
นะฮะ
อ่ะ
เราลองฟังเสียงเด็กปั๊มหน่อยนะครับ
ถามว่าน้ำมันอะไรแล้วเขาพูดไม่ชัดเขาแบบผมก็เลยถามย้ำพี่แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเต็มถังใช่ไหมครับผมก็เขาเขาก็พูดออกมาเลยโวยวายเลยไอ้ให้กูเติมดีเซลได้ไงว่ารถกูอ่ะเท่านั้นเนี่ยเขาบอกมึงอย่ากวนตีนกูนะอย่ากวนตีนกูนะเขาเปิดประตูดันใส่ผมเลยปั้งพอผมผมผมติดเสาเนี่ยผมก็วิ่งมาหาผู้จัดการกำลังซ่อมหัวใจอยู่ครับ
อืม
แล้วเขาว่าเดินตามมาชักปืนออกมาผมก็วิ่งวิ่งสาย วิ่งสายเลยครับต้มนัดแรกคือตรง นัดที่สองเนี่ยผมวิ่งวิ่งตามอีกยิงตั้มตั้มสองนัด
อืม กี่นัดทั้งหมดกี่นัด
สามครับ
แล้วทะเบียนรถอะจำได้ไหม
จำได้จดไปเรียบร้อย
ครับ น้องเขาจำทะเบียนรถได้นะครับเป็นรถนิสสันมาร์ชสีทองส้มหมายเลขทะเบียนนะครับดชดาสบฤษีสามสามศูนย์สี่กรุงเทพมหานครก็กำลังตรวจสอบดูอยู่นะครับว่าเจ้าของรถเป็นใครนะครับเพื่อที่จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะฮะ
ค่ะ แต่ว่านักข่าวเราที่โน่นเนี่ยก็ก็รายงานมาเหมือนกันว่าอืมบอก
คล้ายๆตำรวจ
ภาพเหตุการณ์มันจับทั้งหมดไว้ได้นะคะแล้วดูจากลักษณะท่าทางการแต่งกายของคนที่ไปเอาปืนยิงเขาเนี่ย
อืม คล้ายๆตำรวจ
คล้ายๆตำรวจนะเพราะว่ามีวิทยุสื่อสารติดตัวด้วยนะคะแล้วดูอาการไม่ค่อยปกติคือมึนเมาด้วย
อืม เหมือนก็เมามานะฮะ
ใช่นะคะแล้วพนักงานปั๊มก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรปฏิบัติตามหน้าที่ตามปกติอ่ะนะจะมาอารมณ์เสียอะไรแล้วก็
ครับ
รู้หลังจากนั้นมาด้วยนะคือนักข่าวเราบอกว่ามันมีความพยายามภายในที่จะ
ขอมาเคลียร์
ขอมาเคลียร์แล้วก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นข่าวออกมา
แต่เขาจับกล้องวงจรปิดไปได้เลยนะฮะ
มันมัดมัดทุกอย่างแล้วล่ะหลักฐานมัดหมดแล้ว
เออนะครับ ในทะเบียนก็เห็นนะครับเสื้อก็เห็นนะฮะแล้วก็คนคนบริเวณนั้นก็หลายคนนะครับเขาคงจะจำหน้าได้แน่นอนแหละเพราะออกมาแบบนี้เลยนะดูดูฮะอย่ามาอย่ามาต่อยตรงตรงเครื่องนี้นะฮะกระจกแตกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เออมันปิดไม่มิดหรอก อืม ใช่ค่ะ
เออ
ทางตำรวจที่ดูแลคดีนี้อยู่นะฮะก็บอกแหละว่าถึงจะเป็นฝ่ายไหนจะเป็นตำรวจด้วยกันเองหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ก็ต้องว่ากันไปตามถูกตามผิดต้องเป็นความเป็นธรรมหน่อย
ครับ ฮะ คือ คือถ้าเป็นตำรวจแล้วทำแบบนี้เนี่ยต้องไล่ออกอย่างเดียวเลยนะ
อืม
มาไล่ยิงประชาชนอ่ะ
โอ้ตามคดีนี้ต่อเดี๋ยวจะดูว่าตกลงแล้วจะให้ความเป็นธรรมอย่างที่ว่าไว้จริงหรือเปล่านะฮะ
นะครับ อืม